ตบมือไง ตบมืออย่างนี้เหรอใช่เหรอตบมือดีๆตบมือตบมือไง
ไปเลย
กล่องตบมือไง
ดูนั่นดูนั่น
ดูอะไร
ดูดูสิ
ดูอะไร ดูอะไรบอกเตี๋ยดิดูอะไร
ดูพี่ทีคารา
ดูพี่ตีละนาดเหรอตบมือไงตบมือก่อน
ดูลงไว้
ดูลุงไว้ ไม่ดูลุงไว้ ดูมันทำไม
หุ่นตาดูหุ่นไต
ตบมือก่อน ตบมือก่อน
ไปดูสิพิมพ์ดิ่งยิ่งตับตุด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 ตับตับตุดตับตุด
มันเก่งนะ มันไปเดอะแมนเนี่ยพี่น้องกันอะ
เต็มสุด
โอ้ยไม่เอา แกล้งแม่อีกแล้ว
เอาเต็มทำไม
แม่จิ้มตูดพี่โอมบ้างนะ
ไม่โดนไปดูสิ
ดูอะไร
ดูแม่
ไม่เอา ไปจิ้มตูดเตี๋ยนู่นนู่นไปดู
ที่นี้ไหน
ว้าวไม่เอาไม่จิ้มตูดเตี๋ยนะ
จิ้มตูดพี่โอมดีฝ่าจิ้มตูดจิ้มตูดจิ้มตูดพี่โอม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 
วิน
เหม็น
วิน
เหม็นไหมอะดม
bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อน
มาไปแล้วนะ